ร้าน Heaven High ราชพฤกษ์นะครับร้านที่โคตรเดือดแล้ววันนี้ยิ่งเดือดเข้าไปอีกเพราะเขามีคอนเสิร์ตไททศมิตรด้วยนะฮะเข้าไปดูกันดีกว่าว่าจะเดือดขนาดไหน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับเรามาดูกับแกล้มของที่นี่กันดีกว่าเรียกว่าอาหารเขาเยอะมากเลยนะมีเป็นร้อยเมนูแล้วแต่ละเมนูไม่ได้แพงเลยนะฮะเริ่มที่เนื้อย่างกันเลยนะฮะจิ้มจิ้มแจ่วหน่อยโอ้โหย่างมาหอมมากอันนี้ปลาช่อนปลาช่อนตัวเบลเลอร์อย่างนี้เลยนะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทแค่นั้นทอดมาแบบฉ่ำกำลังดีมากอร่อยเลยต่อมานะฮะเมนูนี้ยำเอ็นแก้วนะครับนี่ดูสายเอ็นสายเอ็นมันมันกรึบๆรสชาติยำเขาดีมากส่วนนี้เป็นเมนูบอกผมเลยกินแล้วสั่งกินแล้วมีแรงเป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟนะตอนแรกฟูมาเลยนะมีดังกุ้งมีปูอัดมีหมูสับมีเครื่องอะไรเต็มไปหมดเลยนะผมเป็นมากเมนูนี้ คือดีเลยอาหารร้านนี้ผมบอกเลยว่ารสชาติค่อนข้างดี
ก็ประมาณนี้นะฮะร้าน Heaven High ราชพฤกษ์นะฮะบอกเลยว่าบรรยากาศร้านดีอาหารอร่อยมีดนตรีสดนะฮะพนักงานบริการดีคือดีทุกอย่างเลยอยากให้ทุกคนมาม่วนๆกันนะฮะแล้วที่สำคัญสำหรับหนุ่มโสดนะสาวๆที่นี่เด็ดมากฮะไปม่วนกันต่อฮะ